มีความรู้สึกผูกพันกับภาคใต้นิดนึงเพราะว่าแม่เราอ่ะเป็นลูกครึ่ง ทุกคนเสียงเครื่องซักผ้ามันดังนิดนึงนะไม่ต้องตกใจ <laughs> ดังมากเลย พอดีว่า พรุ่งไม่ใช่ <laughs> พอดีว่าจะต้องไปหาดใหญ่แล้วใช่ไหม แล้วก็ มันโรดโชว์วันที่28 29ใช่ไหม แล้วก็ ต้องตัดกระเป๋าเตรียมกระเป๋า แล้วก็ซักผ้าไว้น่าจะใกล้เสร็จแล้ว พูดถึงภาคใต้ใช่ไหมก็ จริงๆก็รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มีความรู้สึกผูกพันกับภาคใต้นิดนึงเพราะว่าแม่เราอ่ะเป็นลูกครึ่งแม่เราเป็นลูกครึ่งคนภาคใต้ใช่เพราะว่าตาเป็นคนใต้ <laughs> ใช่เราก็เลยเราเป็นลูกเสี้ยว <laughs> เราเป็นลูกเสี้ยว ตาเป็นคน ปากพนัง เหมือนแม่เราอ่ะก็เคย เหมือนไปเติบโตช่วงนึงอยู่ที่ภาคใต้แม่นะแม่ไม่ใช่เราแม่เรา แต่ว่าแม่เราอ่ะ มาเกิดที่เชียงใหม่ <laughs> เราก็เลยรู้สึกมีความผูกพันกับทั้งหมดเลย <laughs> ใช่ก็เลยมีความผูกพันกับภาคใต้ภาคเหนือด้วย <laughs> เราก็เลยได้ รับอิทธิพลหลายๆอย่าง ก็เลยแบบว่าโตมาก็คือ ที่บ้านใช่ป่ะแม่ก็ทำอาหารใต้บ่อยแบบบ้านถ้าไปบ้านยายอะไรเงี้ยยายก็จะชอบทำอาหารใต้บ่อยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกมีความผูกพันอยู่กับภาคใต้ถ้าเกิดพูดถึง แม่เป็นนางเงือก <laughs> แม่เป็นนางเงือก